สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องมังงะสปอยเลอร์ วันนี้ผมจะมาสปอยมังงะเรื่อง Crow Zero เรียกเขาว่าอีกา เล่มที่หนึ่งตอนที่หนึ่ง ก่อนที่จะไปรับชมการสปอยนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มีโรงเรียนอยู่แห่งหนึ่ง ถ้าเป็นคนในเมืองนี้แล้วก็จะไม่ยอมเข้าใกล้เลย เพราะถ้าเข้าใกล้ จะถูกถามว่าเป็นบ้าไปแล้วหรือ เป็นบ้าไปแล้วแน่ๆ ชื่อของโรงเรียนแห่งนั้นคือโรงเรียนมัธยมปลายชายสุสุรัน หรืออีกชื่อหนึ่งว่าโรงเรียนอีกา เริ่มเรื่องมาบนดาดฟ้าของโรงเรียนสุสุรัน มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ และได้พูดขึ้นว่า โรงเรียนอีกาอะไรกันฟะ ต่อมาเขาก็ได้พ่นสีสเปรย์ใส่ดาดฟ้าของโรงเรียน และได้พูดขึ้นว่า เชอะสามวัน แค่มีเวลาสามวันก็ไปถึงจุดสูงสุดได้สบาย คอยดูเถอะเจ้าพ่อบ้า ตัดฉากมาที่หอประชุมโรงเรียนสุสุรัน มีงานต้อนรับนักเรียนใหม่ที่จะเข้าสุสุรัน อาจารย์ก็ได้พูดขึ้นว่า อืม ต่อไปเป็นการกล่าวทักทายของตัวแทนนักเรียนใหม่ โดยฟุรุอิเคะมาซาโอะคุง ปีหนึ่งห้อง เอ ฟุรุอิเคะได้พูดต่อว่าครับ แล้วเดินขึ้นไปที่บนเวที แล้วคิดในใจว่า อืม นี่เป็นสิ่งที่นักเรียนที่สอบเข้าได้ คะแนนที่ดีที่สุดทำ ตั้งใจฟังคำพูดของอัจฉริยะให้ดีๆล่ะ พวกบ้าทั้งหลาย และฟุรุอิเคะได้คิดต่อว่าเจ้าพวกบ้าเอ๋ย ไม่หรอก เรานี่แหละที่บ้า ทำไมต้องมาสอบเข้าที่นี่ได้แค่ที่เดียวด้วย ก้อนหินต้องทำตัวให้ไม่โดดเด่นเหมือนก้อนหินก้อนกรวดตลอดสามปี ทำเหมือนก้อนหินไปทั้งสามปี จากนั้นฟุรุอิเคะได้กล่าวคำทักทายแบบเสียงสั่นๆว่า เออ คือ เออ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ได้จัดพิธีปฐมนิเทศอย่างยิ่งใหญ่ พวกเราทุกคนตั้งใจเรียน ใช้ชีวิตให้สมกับเป็นวัยรุ่นที่ดีในโรงเรียนสุสุรัน เพื่อจะได้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต และเมื่อพูดไปได้สักพักก็มีชายร่างอ้วนเดินขึ้นมาบนเวทีเพื่อหวังที่จะหาเรื่อง ทำให้ครูและฟุรุอิเคะนั้นตกใจมาก และชายร่างอ้วนนั้นก็ได้พูดขึ้นว่า ทั้งคนโน้นทั้งคนนี้ต่างก็เล็งไปที่จุดสูงสุดเพียงอย่างเดียวสินะ ที่ตำแหน่งแข็งแกร่งที่สุด อันดับหนึ่งในสุสุรัน ชายร่างอ้วนก็ได้เดินเข้าไปหาฟุรุอิเคะแล้วได้พูดขึ้นว่า ทุกคนเป็นคู่แข่งกัน ต้องเดิมพันด้วยชีวิต หลังจากพูดจบ ชายร่างอ้วนก็ได้กำหมัด แล้วชายร่างอ้วนก็ได้ต่อยเข้าไปที่หน้าฟุรุอิเคะเข้าอย่างแรง และได้พูดขึ้นว่า เชอะ การทักทายแบบนั้นไม่มีใครอยากฟังหรอกครับ แล้วหันไปตะโกนใส่คนที่อยู่ด้านล่างของเวทีว่า ใช่ไหมล่ะพวกนาย แล้วชายร่างอ้วนก็ได้ตะโกนต่ออีกว่า พวกนายไม่ได้มาที่นี่เพื่อเรียนหนังสือและเล่นกีฬาอย่างเดียวเท่านั้น แต่อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นคนระดับไหน มาที่ซูซูรันเพื่อทดสอบให้แน่ใจไม่ใช่หรือไง ยังไม่มีใครที่เคยได้มาก่อนเลย เรามุ่งสู่ตำแหน่งสูงสุดกันเถอะ ฉันจะทำให้ได้ตอนอยู่ปีหนึ่งนี้เลย หลังจากพูดจบก็มีคนตะโกนขึ้นมาว่า พล่ามอยู่ได้ หนวกหูเป็นบ้าเลย เป็นไอ้หมูตอนแท้ๆแต่ปากเก่งชะมัดเลยนะ ทำให้ชายร่างอ้วนนั้นรู้สึกโกรธหนักมาก ชายที่ตะโกนเมื่อกี้มีชื่อว่าคิริชิมะฮิโรมิ อยู่ปีหนึ่งห้อง เอฟ ทำให้ทุกคนต่างก็พูดว่าคิริชิมะไงคิริชิมะที่มีฉายาหมาบ้าของมัธยมต้นเอบิสกะ มาที่ซูซูรันด้วยเหรอ เฮ้ย แล้วสองคนที่อยู่ข้างๆคิริชิมะล่ะ สองคนที่พูดถึงคือ ซิงิฮาระมาโกโตะ ปีหนึ่งห้อง เอฟ ฉายามาโกะ และคนสุดท้ายฮอนโจ เทชิอากิ ฉายาพร ปีหนึ่งห้อง เอฟ จริงด้วยสิ มีฮอนโจและซิงิฮาระอยู่จริงๆด้วย แก๊งสามคนจากเอบิสกะ หลังจากนั้นฮิโรมิก็ได้ตะโกนขึ้นว่า เฮ้ย ไอหมูตอนรีบๆลงเวทีไปเลย และได้ถีบเก้าอี้ของชายคนข้างหน้า ชายคนนั้นจึงตะโกนด่าว่า เจ็บนะเฟ้ย แกมาถีบฉันทำไมฟะ หลังจากที่ชายคนนั้นพูดจบ ฮิโรมิก็ได้ต่อยไปที่หน้าของชายคนนั้นเข้าอย่างแรง และในหอประชุมนั้นก็เกิดความชุลมุนอย่างหนักมาก ตัดมาอยู่กับชายร่างอ้วน ชายร่างอ้วนได้ตะโกนขึ้นว่า เฮ้ย พวกนายลืมท่านอากุซีคนนี้ไปแล้วเหรอ และเมื่อพูดจบชายร่างอ้วนก็ได้ทำการวิ่งเพื่อจะไปสู้กับคนที่อยู่ด้านล่างเวที แต่พลาดสะดุดขอบเวทีล้มน็อก และเราก็จะได้เห็นชายจากต้นเรื่องมายืนดูทุกคนต่างสู้กัน และชายคนนั้นได้พูดขึ้นว่า มีพวกน่าสนใจเต็มไปหมดเลย ชายจากต้นเรื่องก็ได้พูดอีกว่า แต่ฉันไม่มีเวลาว่างมายุ่งกับเด็กน้อยพวกนี้หรอก ต้องใช้หนทางลัดที่ใกล้ที่สุด ตัดภาพมาที่เหล่าอาจารย์แต่ละคน อาจารย์แต่ละคนได้พูดขึ้นว่า แหม เด็กเข้าใหม่ปีนี้แข็งแรงดีจังเลยนะ อาจารย์อีกคนได้พูดว่าขั้นเทพจริงๆ อาจารย์อีกคนพูดว่าถ้าผมหนุ่มกว่านี้อีกสักหน่อยแล้วก็นะ และมีอาจารย์อีกคนได้รีบวิ่งเข้ามาบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ พวกแก๊งยาสกิมัน ทำให้อาจารย์อีกคนนั้นตกใจมาก เลยบอกว่าให้รีบแจ้งตำรวจ ต่อมาคนจากแก๊งยูสกิก็ได้ตะโกนขึ้นว่าคนที่ส่งเด็กๆของฉันไปนอนโรงพยาบาล ไอ้บ้าเซริสวะทามาอุคือคนไหนฟะ ทำให้เหล่านักเรียนที่สู้กันอยู่นั้นหยุดสู้กันแล้วหันมาดูคนจากแก๊งยูสกิตะโกนเมื่อกี้ และคนจากแก๊งยาสกิก็ได้แนะนำตัวว่าฉันคาตางิริเคน หัวหน้าสาขาแก๊งยาสกิของตระกูลโซชู ถึงคาตางิริจะเป็นหัวหน้าแก๊ง แต่ลูกน้องก็ยังใช้ไปซื้อน้ำผลไม้ โดยให้เหตุผลว่าเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตที่จะให้ลูกพี่ลดตัวมายุ่งเกี่ยวนะครับ เรื่องของเซริสวะพวกเราจะจัดการให้เองนะครับ แล้วได้พูดต่อว่า แล้วพอเรื่องนี้จบ ลูกพี่เอาน้ำผลไม้มาเลี้ยงแล้วก็เจ้าพวกสุสรันจะได้เห็นว่าลูกพี่เป็นคนมีน้ำใจมีจิตใจกว้างขวางขนาดไหน แล้วคาตางิริได้พูดขึ้นว่า อ๋อ งั้นเหรอ แหม ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็คงช่วยไม่ได้นะ โดยที่คาตางิรินั้นจะไปซื้อน้ำให้ลูกน้อง แล้วให้ลูกน้องนั้นอยู่จัดการเซริสวะ จากนั้นพวกแก๊งยาซากิก็ได้ตะโกนเรียกเซริสวะทามาโอะ แล้วฮิโรมิก็ได้พูดขึ้นว่า เซริสวะใครกันนะ ฮอนโจก็ได้บอกว่านายมาที่นี่โดยที่ไม่รู้ว่าหมอนั่นเป็นใครงั้นเหรอ แล้วฮอนโจก็ได้พูดต่อว่าเซริสวะทามาโอะเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ปีสาม แล้วคนจากแก๊งยาซากิก็ได้เหลือบไปเห็นชายที่อยู่ต้นเรื่องและได้พูดขึ้นว่าแกเองเหรอเซริสวะทามาโอะแต่ชายจากต้นเรื่องนั้นไม่ได้พูดอะไร ได้แต่กระโดด กระโดดถีบยอดหน้าของชายจากแก๊งยาซากิ แล้วเขาได้ซัดคนของแก๊งยาซากิล้มไปอีกคน และฮิโรมิได้พูดขึ้นว่าเซริสวะทามาโอะเป็นสัตว์ประหลาดจริงๆด้วย ฮอนโจได้พูดต่อว่าที่ว่าเป็นสัตว์ประหลาดก็ไม่ผิดหรอกนะ แต่ว่าหมอนั่นไม่ใช่เซริสวะ ตัดภาพมาที่ชายขี่สกูตเตอร์ เขาได้พูดขึ้นว่าใครกันนะที่ทิ้งสกูตเตอร์ดีๆแบบนี้ได้ มันยังใช้ได้ดีอยู่เลยนี่นา พวกคนรวยนี่ขาดความสำนึกในการประหยัดซะจริงๆ เมื่อพูดจบเบรกของสกูตเตอร์นั้นก็ได้หัก ตัดภาพมาที่ชายจากต้นเรื่องเขาได้ซัดพวกของแก๊งยาสกิหมอบจนหมด ในขณะนั้นเองชายที่ทำเบรกสกูตเตอร์หักได้ขี่มาพอดี เลยทำให้ชายจากแก๊งยาสกินั้นกลัวเลยหลับตาไว้ และเมื่อลืมตามาอีกทีเห็นแต่สกูตเตอร์นั้นที่ชนกำแพง แต่ชายคนนั้นได้กระโดดเข้าใส่คนในแก๊งยาสกิ และได้พูดขึ้นมาว่าโทษทีนะ เผลอแสดงนิสัยประจำตัวออกมาทุกที ต่อมาอนโจได้พูดว่าหมอนั่นไง หมอนั่นคือเซริสวะทามาโอะ หลังจากนั้นเซริสวะทามาโอะได้พูดกับชายคนในแก๊งยาสกิว่าเฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ หมอนี่รู้สึกว่าเป็นคนของแก๊งยาสกิ จากนั้นเซริสวะก็ได้บอกกับชายต้นเรื่องว่าเจ้าพวกนี้เป็นแขกของฉันไม่ใช่เหรอ ชายจากต้นเรื่องก็ได้พูดกลับไปว่าใครจะไปรู้ฟะ เซริสวะได้พูดต่อกลับอีกว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยนะ ชายจากต้นเรื่องจึงได้บอกชื่อไปว่าทากิยะเกนจิ และเกนจิได้พูดต่อไปว่าจากนี้ไปฉันจะเป็นซูซูรัน จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยมังงะเรื่อง Crow Zero เรียกเขาว่าอีกาเล่มหนึ่งตอนที่หนึ่ง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมก็สปอยมังงะครั้งแรกครับ ก็วันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ